แล้วไม่ต้องถามนะว่าน้องปีอะไร ยังสวยอยู่นะคะ
รวมทั้งสื่อมวลชนทุกแขนง จะมาร่วมกันพัฒนาทีมฟุตบอลของเรากีฬาฟุตบอล มีความที่มีความสามารถแต่กาจเราฝีมือจากโครงการนี้ ออกไปรับใช้ประเทศชาติและสโมสรต่างๆมากมาย อาทิเช่น ภานุพงษ์วงศา ศิวกรจากขุประสาท เรียนชุดในการฝึกซ้อมและแข่งขัน คุณรวิโหลทอง ประธานที่ปรึกษาสร้างนักฟุตบอล ให้เป็นหนึ่งในสมา
นะครับมีบุคลากรที่เป็นทั้ง ผู้ตรงผู้ไปนะครับอย่างที่ขณะนี้ศิลปากรที่อยู่สโมสรนะครับที่นักกีฬาที่แข็งแรงนี้ก็ถือว่าต้องมีพื้นฐานที่ดี การศึกษาแลกเปลี่ยนในการฝึกซ้อมนะครับอาจจะมีซ้อมที่ สมุทรจังหวัดแล้วก็ยังมีสโมสรจูบิโลยูอาตาสโมสรก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่น้องๆนะครับเป็นโอกาสที่ดีของน้องๆครับแล้วก็ขอบคุณกับทางโรงเรียนอัสสัมชัญด้วยนะครับ
กีฬาฟุตบอลนะคะเรียกได้ว่าเต็มรูปแบบทีเดียวนะคะที่สามารถมาช่วยแนะนำด้วยนะคะซึ่งอย่างที่บอกก็คือไม่ใช่แค่สุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวเรายังมีเรื่องของระเบียบนะคะคุณซักค่ะมาได้พิสูจน์บอกเองงอมแงมไปนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเชียร์มาหลายสนามนะคะเขาเต็มที่ในการเชียร์นิดนึง
เมื่อสักครู่ได้ยินแว่วๆว่าไม่ทราบคุณสุวิทย์จะสนับสนุน ชุดนี้ด้วยไหมคะรู้สึกดำไปแล้วอะค่ะ
ก็ของเราแล้วส่วนทีมได้รับโปุ๊บ